Time is unforgiving. I know our love will linger on for eternity.
แกรม Microsoft Excel นะครับ เพิ่มเติมนิดนึงนะเพิ่มเติมนิดนึงเกี่ยวกับคุณสมบัติที่สำคัญของโปรแกรม Microsoft Excel คุณสมบัติที่สำคัญจะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด 7 คุณสมบัติ นี่ โปรแกรม Microsoft Excel สามารถที่จะ ใช้งานต่างๆได้ทั้งหมด 7 คุณสมบัติ อย่างที่นักเรียนบอกคุณครูมาว่าเกี่ยวกับการคำนวณสร้างตารางนี่ก็คือเป็นคุณสมบัติของโปรแกรมทั้งสิ้นครับเราไปดูข้อที่ 1 ข้อที่ 1 ความสามารถด้านการคำนวณนะครับอ่านนักเรียนบันทึกเฉพาะหัวข้อลงไป นะครับแล้วก็ที่เหลือ ถ้า จดบันทึกย่อๆได้ใส่ลงไปแต่ว่าหัวข้อที่คุณครูเน้น เป็นตัวหนาแล้วขีดเส้นใต้นั้นต้องบันทึกทั้งหมดนะครับ1ความสามารถด้านการคำนวณก็คืออย่างที่นักเรียนหรือคุณครูใช้บ่อยๆก็คือการคำนวณ นะคำนวณคะแนนบ้างล่ะ นะครับคำนวณเกี่ยวกับคณิตศาสตร์บ้างนะครับก็ได้เช่นบวกลบคูณหารได้หมดเลย นะครับ เราสามารถป้อนสูตรการคำนวณลงไป นะจากนั้นก็ใส่ตัวเลขแล้วก็กดเครื่องหมายที่ใช้ในการคำนวณ อย่างถ้าเป็นการบวกก็กดเครื่องหมายซัมนะครับ บันทึกลงไป เห็นไหมวันนี้จดบันทึกสั้นๆสั้นไหม วันนี้แน่นอนว่าเวลาที่นักเรียนเรียนทฤษฎีก็ต้องมีการจดบันทึกใช่ไหมครับ จดบันทึก ในใบความรู้ของคุณครูบนสไลด์นะครับที่คุณครูทำมา ในโปรแกรม Microsoft PowerPoint นะครับสิ่งที่ได้เห็นนั่นก็คือใบความรู้ นะครับ จริงๆแล้วคุณครูไปถ่ายเอกสารแจกได้ไหม เนี่ยที่คุณครูให้เธอบันทึกเนี่ยได้ไหมครับ ได้นะครับแต่บางทีบางครั้งเนี่ยแจกไปก็แล้วกันแจกไปแล้วก็แล้วกัน แจกไปก็เอาไปพับจรวดเล่นใช่ไหมครับสู้ให้เธอมาจดแบบนี้ดีกว่า นะมันยังเข้าหัวบ้าง คุณครูเคยลูก แจกไปแล้วก็ เกลื่อนเลยเกลื่อนห้อง บันทึกลงไปดีกว่านะครับ แล้วเวลาบันทึกลงไปก็เอาไปอ่านมั่งลูกนะกลับไปบ้านก็เปิดอ่านบ้าง ต่อไป 2 คุณสมบัติข้อที่ 2 ก็คือ เรียบร้อยไหมข้อ 1 สั้นๆนะลูกจดแบบสั้นๆย่อๆได้ใจความนะครับ 2 ก็คือความสามารถด้านการใช้ฟังก์ชัน เช่นฟังก์ชันเกี่ยวกับตัวอักษร ตัวเลขวันที่ฟังก์ชันเกี่ยวกับการเงินหรือเกี่ยวกับการตัดสินใจต่างๆ นะครับเป็นฟังก์ชันในแต่ละฟังก์ชัน นักเรียนสามารถที่จะเลือก ใช้งานได้ซึ่งในโปรแกรม Microsoft Excel นั้นมีให้เลือก หลากหลายฟังก์ชัน แต่ส่วนใหญ่แล้วนะครับระดับ ชั้นป .5 นะส่วนใหญ่จะเป็นการคิดคำนวณมากกว่าฟังก์ชันเกี่ยวกับการคิดคำนวณ นะครับรวมถึงฟังก์ชันเกี่ยวกับ ตัวอักษร บันทึกย่อๆลงไปนะครับไม่ต้องบันทึกทั้งหมด รูปไม่ต้องวาดนะ รูปไม่ต้องวาดลงไป มีไหมใครเตรียมกล่องสีมามั่งไหมมีไหมลูก ไม่ต้องนะถ้าไม่มีใบงานไม่ต้องตกแต่ง เพราะว่าเวลาที่คุณครูไปสอนใช่ไหมสอนป .1 เนี่ยก็จะพกกล่องสีกันมานะก็ตกแต่งใบงานกันไป ฟังคุณครูแนะนำบทเรียนกันไปนะครับ ถ้านักเรียนสังเกตในภาพนะครับในภาพก็จะเป็นในส่วนของฟังก์ชันเกี่ยวกับคณิตศาสตร์ทั้งหมด นะครับเห็นไหมมีเยอะแยะมากมาย เป็นพายเป็น square root นะครับเป็นเกี่ยวกับ infinity sigma sum เยอะแยะมากมาย ต่อกันเลยนะครับ คุณสมบัติที่สำคัญข้อที่ 3 นั่นคือความสามารถในการสร้างกราฟ นะครับในการสร้างกราฟนั่นเอง เราสามารถจะนำข้อมูลที่ป้อนลงในตารางนั้นมาทำเป็นกราฟหรือมาสร้างเป็นกราฟได้ในทันที นะครับถ้าเป็นโปรแกรมอื่นเนี่ยเราอาจจะเสียเวลานะครับ ไปนำเส้นมาสร้าง นำเส้นมาต่อกันเป็นแท่งแล้วก็ลงสีใช่ไหมครับแต่ตรงนี้ไม่ต้องเลยครับ กรอกข้อมูลลงไป เห็นข้อมูลไหมครับตุ๊กตาเท่าไหร่เดือนกุมภายังไงมีนาเมษาแบบไหน เสร็จแล้วไปคลิกนะครับไปคลิกไอคอนที่เป็นรูปของการสร้างกราฟ แป๊บเดียวนะครับกราฟแท่งหรือกราฟเส้นอะไรก็แล้วแต่ออกมาให้นักเรียนนั้นได้ใช้งานทันทีเลยนะครับ รู้สึกว่าในบทเรียนก็จะมีด้วยมั้งนะครับน่าจะมี ถ้าไม่มีเดี๋ยวคุณครูจะเพิ่มเติมไปให้นะครับ ในการสร้าง กราฟหรือแผนภูมิ รูปภาพต่างๆ จดบันทึกแบบย่อๆลงไปนะครับ ในการสร้างกราฟเนี่ย กราฟแบบนี้สร้างง่ายมากนะครับถ้านักเรียน เข้าใจว่าจะต้องใส่อะไรลงไปสร้างง่ายมากนะครับในการสร้างเพื่อที่จะเปรียบเทียบ ข้อมูลต่างๆนะครับ สร้างง่ายมากเลย แล้วสามารถที่จะเพิ่มเติมตกแต่งสีสันลงไปได้อีกด้วยนะครับต่อกันเลย ความสามารถ คุณสมบัติข้อที่4นะครับก็คือในส่วนของความสามารถในการตกแต่งตารางข้อมูล เมื่อสักครู่นี้คุณครูบอกไปแล้วนิดนึงนะครับเห็นไหมครับ ในภาพสีสันสวยงามนะครับสีสันสวยงามก็คือเราสามารถที่จะตกแต่งตารางข้อมูลหรือกราฟต่างๆด้วยภาพสี ด้วยภาพเราอาจจะนำภาพเนี่ยมาทำเป็น background ข้างหลังนี้ได้ ไปเป็นพื้นหลังได้รวมถึงนำสีสันต่างๆมาใส่เปรียบเทียบเพื่อที่จะทำให้กราฟหรือแผนภูมิของเรานั้นมีความชัดเจนมากยิ่งขึ้น นะครับรวมถึงการใส่รูปแบบตัวอักษรต่างๆกันนะครับเพื่อให้เกิดความสวยงามและทำให้แยกแยะข้อมูลได้ง่าย อย่างที่บอกไปนะครับเห็นไหมครับตรงนี้มีทั้ง กราฟที่เป็นแท่งนะครับกราฟแท่งรวมถึงกราฟที่เป็นเส้น กราฟเส้นจุดแบบนี้ด้วยนะครับตรงนี้ก็จะบ่งบอก ถึงน่าจะเป็นในส่วนของ เงินนะครับ น่าจะเป็นในส่วนของ รายการเงินใน บัญชีธนาคารคุณครูเนี่ยมีถึง10 ร้อยล้านเลยเห็นไหมเดือน อ๋อไม่ใช่นะครับ แหม คงได้แต่ฝันไปนะครับว่าตารางบัญชีคุณครูจะมีแบบนี้ นะด้านบนสุดนะ100 ล้าน นะ100 ล้านเดือนไหนเยอะสุดเดือนไหนมกรากุมภามีนา มีนาแต่ว่ามีนาเงินในบัญชีคุณครูเยอะ เห็นไหมครับ เยอะถึง200 ล้าน เอาไม่ถึงนะ โอ้อยากมี อยากมี อ๋อล้านเดียวก็หรูแล้วใช่ไหม บันทึกลงไปครับความสามารถในการตกแต่งตารางข้อมูล พื้นขาวๆตรงนี้สามารถนำภาพมาใส่ได้ด้วยนะครับภาพมาใส่ได้ ไปต่อไหม ให้เวลาอีก30 วินาที บันทึกสั้นๆนะครับบันทึกสั้นๆ ต่อกันเลยนะครับ คุณสมบัติที่สำคัญข้อที่ 5 ความสามารถในการเรียงลำดับข้อมูลนะครับเราสา